เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนา พ่อแม่พานับถือพุทธศาสนามาซะจน เรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนา หากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่ได้ไปที่อื่นๆ ซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตา แต่ถ้าเราออกจาก เมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆแล้วเราจะรู้สึกมันแปลกหูแปลกตา เพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยนั้น มันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์ เราจึงเห็นได้ว่าศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้น ทั้งทางด้านจิตใจและกิริยาความประพฤติมารยาท การแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมาย เห็นวัฒนธรรมไทยเรานี่ก็ออกมาจากพุทธศาสนา มารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่า เอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใคร เป็นมารยาทที่นิ่มนวล อ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเรา การรู้จักบุญจักคุณการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ ก็ รู้สึกว่าเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้ เด่น ในขนบธรรมเนียม เพราะออกมาจากพุทธศาสนา แต่ก่อนเด็กๆก็เกิดกับวัดพูดง่ายๆว่างั้นเลย คือมาโตกับวัด เกิดในบ้านแต่มาโตกับวัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระ แม้เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลำดับลำดาส่วนมากเขาเป็นลูกพระมา กิริยามารยาทที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็น ลูกศิษย์พระ ลูกก็เป็นลูกพระ และต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระ เข้าไปค้าข้าวกัน มันก็เป็นชาวพุทธขึ้นมาอย่างดีๆ หรือเป็นลูกของพุทธ กิริยาอาการที่แสดงออก จึงน่าดู น่าชม ทั้งต่อมา คนค่อยเหินห่างจากวัดจากวาเข้าไป โดยลำดับลำดับ กิริยาอาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับ สิ่งสถานที่ต่างๆที่นอกจากเมืองไทยไปแล้ว มันก็แปลกหูแปลกตาไปเรื่อยก็ยึดเอามา ค้าเข้ากันบางอย่างก็มาเป็นข้าศึกต่อตนเอง โดยที่เจ้าตัวเข้าใจว่าเป็นของดี แต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นข้าศึกต่อ ของดั้งเดิมตนอย่างนั้นก็มี อย่างทุกวันนี้มันค้าเข้าไปหมด นี่คำว่าพุทธแทบจะไม่ปรากฏแล้ว แม้แต่ภายในวัด เพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจ จิตใจที่เปลี่ยนแปลงก็เพราะอำนาจของกิเลส ย่อมมีความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดน มีความหิวความกระหายอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้ว ก็ยิ่งติดยิ่งพันได้ง่ายซึมซาบไปได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเข้าถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ ตนชอบใจ ดังนั้นมันก็เลยเป๋ไปเป๋ไป ผลสุดท้ายก็มาตำหนิศาสนาว่าไม่เป็นประโยชน์ กดถ่วงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไปเสีย นี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้ว อย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กาลไหนแม้แต่ครั้งพุทธกาลก็มีพระมหากษัตริย์ มีของเขาของเรา นั่นสมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้น มีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ ทุกวันนี้ก็ลบล้าง ความรู้สึกหรือความเห็นเช่นนี้ มีจำนวนมากเขามีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยลำดับ ศาสนาจะไม่มีพระมหากษัตริย์ก็ไม่มีนี่ และถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญ ประชาชนออกมาจากไหนถ้าไม่ว่าออกมาจากพ่อจากแม่นี่ แล้วพ่อแม่ก็ไม่สำคัญยิ่งกว่าประชาชนนั่นไป คนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสำคัญ ยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสำคัญอะไร มันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสำคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนอกตัญญู คนไม่มีความสำคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัตว์ คนที่ว่าถือประชาชนเป็นสำคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชน จะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนั่น มันย้อนกันเข้าตรงนี้ ถ้าคนเห็นว่าประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญ เห็นศาสนาเครื่องดัดแปลงกายวาจใจ ให้เป็นของดีของประเสริฐขึ้นโดยลำดับนี้ว่าเป็นของสำคัญ สัตว์เขาก็มีหัวหน้า นี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆ ถือว่าสิ่งที่ต่ำๆนะ ว่าเป็นของดีของประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสีย ผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้ว ร้อนยุ่งไปหมด รู้อย่างโดดมานี่จากเวียงจันทร์ข้ามมาเมืองไทยแล้วนี้วันหนึ่งสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นประชาชน เมื่อเพื่อประชาชนแล้วประชาชนโดดหนีทำไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่ไปก็จะตายประชาชนต้องโดดหนี ถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมประชาชนจึงเป็นอย่างนั้นเราพิจารณาดูสิ มันเพื่อใคร เท่านี้เราก็ทราบพอทราบได้ อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนี้ สัตว์โลกท่านฟังสิไม่เรียกประชาชนจะเรียกอะไรครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ให้อภัย ให้มีสิทธิเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจนกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่าศาสนธรรมนะดูดิ แล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสำคัญแล้วอะไรจะสำคัญในโลกนี้ เพราะว่าศาสนา ให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทำลายที่ดู ใครจะให้สิทธิเสมอภาคให้มีความสม่ำเสมอเห็นความสำคัญของกันและกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มี เราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสำคัญ เพียงเท่านั้นแล้วทำลายประชาชนโดย หาที่ หลบซ่อนตัวไม่ได้ฆ่าคิดหน้าคิดหายไปเลย โดยไม่มีความเมตตาปราณีอะไรเลยนี่หรือประชาชนสำคัญอย่างนี้หรือ สำคัญในทางตายเท่านั้นดีแต่สำคัญในความร่มเย็นเป็นสุข นี่เรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรม ใครจะเสกสรรปั้นยอว่าดีขนาดไหนก็เถอะ ขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลำดับลำดับ มากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่น เอามาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเอง หากว่าเพื่อตามเจตนานั้นแล้ว ก็จะมาลบล้างศาสนาได้ยังไง ศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลย ไม่ว่าจะเป็นประชาชน พ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเกิดมา ใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งกว่าพ่อแม่ ผู้การให้กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารการเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่าง ก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดถึงการอบรมสั่งสอนตั้งแต่ ยังไม่รู้เรื่องสาภาวะก็ยังสอนมาด้วยมารยาทสอนโดยการแสดงออก ทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยลำดับลำดา นี่มันขัดกับหลักศาสนา หลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตุปทานัง ปุตตาดาและสังกโห ให้อุปถัมภ์ดูแลบิดามารดา ผู้บังเกิดเกล้าของตนให้มีความร่มเย็นเป็นสุขอย่าให้เกิดความกระทบกระเทือนอันใด ที่เป็นการ ชอกช้ำภายในจิตใจ และการ สงเคราะห์ ภรรยา บุตรปุตตาดาและสังกโหมีการสงเคราะห์บุตรภรรยา นี่หลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้ ศาสนาไม่เป็นของสำคัญแล้วมันก็หมด ความหมายแล้วมนุษย์เรา กลัวจะไปเที่ยวแย่งเอาหางก็มาใส่ดิ แล้วสุนัขก็จะเดือดร้อน ไปแย่งหางมันก็หวงสิไปแย่งหางมันกัดเอาแล้วหาสุนัขมันทำกัดตัวเองก็จะไปฆ่าสุนัขอีกไง เลยเกิด ฆ่าศึกกันไปจนกระทั่งสุนัข ไม่เดือดร้อนตั้งแต่มนุษย์ ตลอดสุนัขก็ยังเดือดร้อนไปด้วย หางก็จะไม่มี ก็จะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไม่ได้ตรงไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามา ที่หางเขาก็เสียดายเขาก็หวงกัดเอาบ้างพอกัดพอวิ่งหนีเขาก็วิ่งหนี ตัวลงก็ โกรธหรือเครียดแค้นเขาก็ตามฆ่าสุนัขเลย มันจะเป็นไปอย่างนั้น เราเห็นได้ชัดเจน เรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรม มันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันราวฟ้ากับดินเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนด้วยความเมตตาให้ความเสมอภาค ให้สิทธิ ตามสิทธิของตนที่มีเช่นมีสมบัติเงินทองข้าวของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของผู้นั้น ไม่ล่วงล้ำไม่ ให้กดขี่บังคับ ซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำลาย เห็นความสำคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึง ความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกัน พระองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะ สอนไปหมด นี่เราพูดถึงเรื่องศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นของสำคัญยังไงบ้าง ย้อนเข้ามา ภายในจิตใจของเรา ศาสนาอยู่ที่ไหน อะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ทุกวันนี้ ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนา สุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเรา และศาสนาได้สอนคนให้มีความร่มจมชิบหายอะไรบ้าง สอนให้ด้อยความสุขความเจริญอะไรบ้างก็ไม่มี มีแต่ส่งเสริมรักษาโดยถ่ายเดียว คือรักษาตัวเรานั่นแหละ ผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจ สรุปลงแล้วจึงว่าใจเท่านั้น ที่ควรแก่ศาสนธรรมและเป็นผู้จะได้รับผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนา เมืองไทยเรา เป็นเมืองพุทธศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรา เป็นลูกของพระพุทธเจ้า และปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอนก็ได้รับความร่มเย็นเห็นประจักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อย ตามกำลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเรา เฉพาะอย่างยิ่งการอบรมทางด้านจิตใจ ใจที่เป็นตัวแสนแง่แสนงอนเป็นตัวพิษตัวภัยเพราะกิเลส ยุแย่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะเทียบกับกิเลสกับลัทธิทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่เอง มันยุแย่ก่อกวน ให้แตกให้ทำลายให้ร้าวให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนั้น เอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุแย่ก่อกวนของนี้จริงไม่จริงไม่สำคัญขอให้ยุได้แย่ แต่เราก็เป็นคนหูเบา จิตของเรานี่ก็เป็นคนหูเบา เชื่อเข้าไปเรื่อยๆเดือดร้อนวุ่นวายเท่าไรก็ไม่มาคำนึง ไม่บวกไม่ลบดูผลที่เกิดขึ้นจากการยุแย่เขาพอจะได้เห็นโทษแห่งความยุแย่นั้นบ้าง มันไม่ยอมเห็นเนี่ย ร้อนตามเข้าไปร้อนตามเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบ ร้อนเพราะเหตุอะไรนี่อย่างมากก็บ่นไปบ้างหรือมากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไป มันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในสิ่งนี้ถ้าไม่ค้นดูสาเหตุใน สิ่งที่มันทำให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องยุแย่ก่อกวนอยู่เวลานี้ นอกจาก ตัวสำคัญที่แทรกอยู่ภายในจิตใจ แล้วเป็นเจ้าอำนาจ บังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไร การปฏิบัติธรรม จึงเป็นยาสำคัญที่จะเข้าต้านทาน กับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสำคัญอันนั้น จนสามารถแก้ไขได้โดยลำดับโดยลำดับ แต่เมื่อ สิ่งที่เป็นภัย ก็จืดจางหายไปโดยลำดับก็ย่อมได้รับความสงบเย็นใจ ขึ้นมา นี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ อะไร ขับไล่ตัวพิษตัวภัย ใจก็มีความสงบร่มเย็น ทั้งที่เราไม่เคยเลย ตั้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลย เพราะ เราไม่ทราบวิธีการที่จะทำใจให้สงบเราเกิดมาวันคือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่ง มีแต่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายประจำจิต จิตทั้งดวงเลย เป็นที่ก่อไฟ เป็นเตารีดเตาไถตัวเองใช่ไหม เตารีดก็อยู่ที่นั่น เตาไถก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟกิเลสตัณหาอาสวะ มันเผารนจิตใจอยู่ตลอดเวลา สถานที่นั่นเลยเป็นกองเพลิงไปทั้งกอง ไม่เคยเห็นเป็นความสงบ ต่อเมื่อได้รับการอบรม เข้าโดยลำดับ มีจิตตภาวนาเป็นสำคัญ เราค่อยปรากฏความสงบ เข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อย สงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตปธรรมเป็นเครื่องแผดเผา ใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวาย ใจที่เป็นเหมือนกังหันก็ค่อยหยุด ความหมุนติ้วติ้วนั้น นิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัส สงบเย็น เมื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบาย นี่แหละที่นี่ พอที่เป็นเครื่องเทียบกัน กับความวุ่นวาย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมา แล้วก็ มีทางและมีความพยายามที่จะ แก้ไข ระงับดับสิ่งเหล่านั้นด้วยวิธีการคือภาวนา โดยลำดับลำดับ จิตที่สงบ ลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ย่อมเป็นจิตที่ละเอียดมาก เป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มาก หาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้ เพราะการภาวนาเพราะการบังคับจิต ด้วยสติ เป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิต ไม่ ปล่อยให้จิตคิดไปหาสิ่ง ที่จะก่อกวนตนเองหรือมา เผาหล่นตนเอง จิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบ เย็นสบาย นี่เห็นความสำคัญของตัวขึ้นมาแล้ว ศรัทธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอจลศรัทธาทันทีทันใด แม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทำก็ตาม แต่ความหยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอน นอกจากจะพยายามยิ่ง ขึ้นไปโดยลำดับจนให้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่านี้ไปโดยลำดับเท่านั้น สุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเพียรพยายาม เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความสำคัญมั่นหมายลูบๆคลำๆเพราะความไม่แน่ใจเพราะความสงสัย เพราะความสะแสวงโดย ความเสื่อซ่าของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์มันก็ปล่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลักยึดอันดีแล้ว นะ ที่นี่เรากับโลก เรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามาแล้วทีนี้ ไม่คละเคล้ากันไปเสียหมดจนกลายเป็นไฟทั้งกองภายในหัวใจ เมื่อจิตมีความสงบเย็น อยู่ที่ไหนก็สบาย นั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบร่มเย็นภายในจิต เดินอยู่ก็เย็น มีความรื่นเริงบันเทิงในธรรม โดยไม่มีความโศกเศร้าเหงาหงอยเข้ามาแทรกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอย่างอื่น นั่งอยู่ก็ภาวนา รื่นเริงบันเทิงไปกับอรรถกับธรรมคือความสงบเย็นใจพิจารณาอะไรก็เป็นอรรถเป็นธรรม เห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดประจักษ์ใจ ย่อมมีทางเลือกเฟ้นได้ เพื่ออำนาจของสติปัญญาของตน เพราะความสงบเย็นใจนั้นเป็นฐานสำคัญอันหนึ่ง หรือเป็นสักขีพยาน ให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่ว แต่เพราะอย่างยิ่งจิตเป็นของสำคัญ เราพยายามปัดเป่าพยายามแก้ไขพยายามแยกแยะ ให้จิตออกจากสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนั้น ด้วยสติปัญญาก็โดยลำดับลำดับ นี่เรียกว่าเรียนเรื่องของตัวเอง จนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลำดับลำดับ รู้เรื่องของตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมากน้อย เช่นเดียวกัน แต่ก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผย กำหนดเข้าภายในจิตใจนี่ มันสว่างโล่เลย ว่าเบากับเบาครับ เหมือนเราว่าเบาไปทั้งร่างกาย ความจริงก็คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบา ไม่หนักอึ้งเหมือนภูเขา ดังที่เคยเป็นมา อยู่ที่ไหนก็รื่นเริงบันเทิงวันคืนปีเดือนผ่านไปก็ ไม่ค่อยได้สนใจว่ามันผ่านไปเมื่อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่สนใจ สนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจารณา ส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้เจริญยิ่งขึ้นและแก้ไขจัดแจงสิ่งที่จะทำให้อับเฉา เบาปัญญา แก้ไขไปโดยลำดับ จิตก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญขึ้น ตามความเพียรตามความพยายามตามความส่งเสริม อยู่ไหนก็เหมือนว่าสูงละที่นี่ นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผย ราวกับว่าไปอยู่หนุ่มอวกาศนั่นที่นี่ เพราะจิตมันสูงจิตมันแปลกประหลาดจิตมันอัศจรรย์ ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิต ที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเพียรของตน อยู่ที่ไหนก็สง่าผ่าเผยนี่ดูสิ นี่ผลเห็นประจักษ์ภายในจิต ปัญญาพิจารณาอยู่โดยลำดับ ในสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสสัมพันธ์ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แก้ไขหรือถอดถอนออก เป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลำดับขาดไปโดยลำดับ ผลสุดท้ายก็แยก รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสก็แยกออกจากได้ จากกันได้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็แยกจากกันได้ด้วยปัญญา จิตกิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกันออกได้ จนไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีอะไรเหลือจะแยก เมื่อมีอะไรเหลือที่จะแยกแล้วก็เป็นยอดแห่งจิตยอดแห่งธรรม แสนสบาย นี่ศาสนธรรม เป็นยังไงบ้างเราพิจารณา เพราะอำนาจแห่งศาสนธรรมเองเป็นเข็มทิศทางเดินให้ก้าวเข้ามาสู่ ธรรมประทีปคือความสว่างไสวอันบริสุทธิ์ผุดผ่องภายในจิตใจ ซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบังอยู่ด้วย มูลสดมูลแห้งเต็มไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละเรียกมูลสดมูลแห้ง เรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลสด้วยกันทับถมกันจนมองหาใจไม่เห็น กลายเป็นใจไม่มีคุณค่าเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าเป็นคุณค่าไว้ทั้งหมดหลงโลกหลงสาร หลงจนเป็นบ้าทั้งสดๆร้อนๆมันมีเต็มแผ่นดินเวลานี้ เราจะไปว่าอะไรกันก่อนในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา มันเป็นบ้าอยู่ทุกแห่งทุกหนโลกมันร้อนก็ร้อนเพราะเรื่องบ้าของมนุษย์นั่นเอง มันไม่ยอมเดินไปในแถวทาง ที่สมควรกับคำที่ว่ามนุษย์ฉลาด แต่มันกลับเดินไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาวิชาปิดมืดมิด ปิดตาไม่รู้เหตุรู้ผลเอาตั้งแต่อำนาจวาสนาของตนเองเข้าไปกดขี่บังคับโลกทั้งโลกให้มันร้อนไปหมด คนไม่รู้ภาษีภาษาก็ร้อนไปหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้น เพราะความมืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนเฉลียวฉลาดอำนาจมากอะไร มันร้อนไปหมดเนี่ยนั่นเราดูนี่ ความรู้ความเห็น ที่เป็นไปด้วยอำนาจของกิเลส กับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งธรรม มันผิดกันขนาดนั้น แม้อยู่ในจิตดวงเดียวกันของเรา ระยะที่มันเป็นบ้าไปสดๆร้อนๆนั้น กับเวลาที่มันดีนี่ ดูแล้วก็น่าขยะแขยงในตัวเอง นี่ดู เราพูดถึงเรื่องบ้าเราจะเข้าใจว่า มันมีตั้งแต่อยู่ตามถนนหนทาง เดินงกงันอยู่ตามถนนหนทางและอยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพระยาเป็นต้น มันมีอยู่ทุกแห่งทุกหนนั่นแหละ และบ้าชนิดนี้เป็นบ้าที่ก่อควรทำความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายก่ายกองด้วยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียง บ้าเพ่นพ่านบ้าอำนาจวาสนาบ้าความรู้วิชา โลกมันร้อนเพราะบ้าประเภทนี้ บ้ามองดู เหตุดูผล บ้าความอยาก อยากใหญ่อยากโตอยากครองโลกครองสงสารทั้งที่ป่าช้าก็ติดกับตัวก็ไม่มองดู บ้าลืมตายนี่มันทำให้โลกมันร้อน ถ้าได้พิจารณาความตายแล้ววันนึงสักสองหนตอนนั้นก็ พอจะมีเบรกห้ามล้อบ้าง แล้วโลกก็จะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้าง นี่พวกเราผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น จึงควรให้มีทั้งคันเร่ง คือเร่งต่อความภาคเพียร เพื่อจะ สั่งสมคุณงามความดีให้มากมูลขึ้นโดยลำดับ หมุนพวงมาลัยไปตามเข็มทิศทางเดินแห่งธรรมที่ท่านทรงสั่งสอนไว้ เบรกหรือยับยั้งในสิ่งที่เห็นว่าไม่ดี จะว่าไง ดำเนินไปด้วยความปลอดภัยก็ไร้ทุกข์ ความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละ ไม่ใช่ความสุขจะอยู่กับภัย ความปลอดภัยไร้ทุกข์แล้วก็เป็นความสุข ใครเป็นผู้ได้รับความทุกข์นอกจากใจเป็นตัวสำคัญเท่านั้นไม่มีอะไร ใจรู้ทุกข์ แก้ทุกข์ให้หมดสิ้นไปจากใจทั้งสาเหตุที่เกิด ถ้าเกิดทุกข์ก็แก้ออกหมด เหลือแต่ทำล้วนๆภายในจิตใจ นั่นแหละท่านเรียกโล่งเย็นเย็นตรงนั้น เย็นที่บุคคลผู้นั้นแหละ สงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบาย ตายก็ไม่ต้องมาห่วงมาใยกับซากกับศพ จะต้องเก็บหรือจะต้องเผา จะเก็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือน ตายแล้วใครใครจะมาทำงานทำศพให้เราดีๆทำให้มันดีไปอะไรคนตาย ทำให้มันดีในขณะที่เป็นอย่างนี้สิ มันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สำคัญเลย ของร่างกายเป็นของทิ้งแล้วมันถึงตาย มันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งถึงสลัดทิ้งกันลงไปแล้วยังจะไปห่วงไปใยอะไรกับกระดูกซากผีตายนั่นเอง ยังไม่เห็นโทษของมันหรือมันขนาด เน่าเฟะไปแล้วยังไม่เห็นโทษของมันอยู่เลยมันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วก็ไปตายจนเน่าเฟะยังไปหึงไปหวงอะไรมันเอง ห่วงตัวจิตนี่ ที่จะไปหาก่อภพก่อชาติไปหาจับจองป่าช้า ห่วงตัวนี้สร้างกุศลธรรมมาลงที่ตรงนี้ให้มีความเฉลียวฉลาด ทันกับกลมายาของกิเลสอาสวะ เห็นเหตุเห็นผลกับตัวเองไปโดยลำดับ นั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์ หรือสร้างตนโดยถูกต้องจนถึงขั้นอันสมบูรณ์เต็มที่ สมกับว่าเราเป็นเมืองพุทธ พุทธคืออะไรพุทธะก็แปลว่ารู้ พระพุทธเจ้าก็หมายถึงผู้รู้ที่แรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเรา ต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบชิด จนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิ์ นี่ศาสนาพุทธ เราก็ถือศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจ ให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายใน สิ่งที่มันเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องภายในจิต พยายามแก้ไขโดยลำดับ เรื่องความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งเหยิงเอามาเป็นอุปสรรค พิจารณาให้มันรอบไปหมดเป็นกับตายก็อันเดียวกันนั่นแหละ ว่าไง ก็ธาตุอันเดียวกัน จะตื่นมันอะไร เรื่องเกิดเรื่องตายตื่นมันอะไร รู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นอยู่ รู้ตามความจริงแล้ว จิตก็เป็นความจริงจิตไม่ตื่นเต้น จิตรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจิตพอตัว ถึงมันพอแล้วก็สบาย หายรู้แย่ก่อกวนตนเองเท่านั้นอะละเอวัง